ฝนเอ้ยฝน นี่ อีฝนน้อยนี่ออกมาแล้ว สดชื่นแล้ว กินนมได้แล้วเด้อ คุ้นคนกว่าอ้ายมันอยู่ วัวน้อยตัวแม่นี่มันจะคุ้นคนกว่าวัวตัวเถิก ตัวผู้ ภาษาอีสานเอิ้นตัวเถิก แต่ว่าภาษาไทยเอิ้นตัวผู้ ถ้าวัว วัวตัวผู้ ตัวเมีย ตัวเถิก ถ้าว่าเด้ภาษาอีสาน ถ้าเป็นตัวผู้ อันนี้มันเป็นวัวตัวเมีย มันจะคุ้นคนมากเลย เพิ่งออกวันที่ 16 มื้อนี้ก็วันที่ โอ้ ออกวันที่ 6 วันนี้วันที่ 16 ได้ 10 มื้อ แต่แค่หลังบักใหญ่พุ้นเด้พี่น้อง หน้ามุม หน้าสั้นๆ พุ้นน่ะ ต่างเพิ่นบักใหญ่เอเล่เลยพุ้น งัวถ้าเบิ่งมันใหญ่ว่าสิเบิ่งจากไสนี่ก็คือเบิ่งจากต่างมัน ถ้าต่างมันใหญ่ๆ หลายๆ โยดๆ ยักษ์ๆ จั่งซี้ก็คือมันสิใหญ่ไปหน้าล่ะพี่น้อง การดูวัว อันนี้วัวตัวนี้ สีแดงเม็ดมะขามสุก คอลาย เป็นสัญลักษณ์ของว่ามันเป็นลูกของวัวพ่อพันธุ์ที่ชื่อ CY คอมันลาย แดงคอลาย แดงเม็ดมะขามสุกนะ แม่มันก็กำลังประคบประหงม กำลังเอ็นดูลูก คือจั่งคนได้ลูกใหม่นี่ล่ะเนาะ ก็สะออนลูกเป็นธรรมดา นั่น วัวตัวเมีย นั่นลูกมัน กินนมได้แล้ว เพิ่งกินนมได้สองหัว อีกสองหัวกินบ่ได้ เพราะว่าสองหัวที่คู่ข้างหน้าน่ะ มันใหญ่เกินหัวนมมัน แล้วก็มันก็เป็นนมบาดเจ็บ มันสิเจ็บจักหน่อย มันก็เลยบ่อยากให้ลูกมันดูด มันใหญ่เกินปากลูกมัน นมคู่หน้ามัน ก็เลยบ่อยากให้ลูกกินปานใด ให้กินแต่คู่หลัง ลูกมันก็บ่ทันได้เล่งนมปานใด ถ้าลูกมันเล่งนม มันก็สิบังคับกินได้คือเก่าล่ะ มันใหญ่ปานใดก็ได้ เล่งนมนี่หมายความว่ามันสิกินน้อยๆ มันก็กินบ่อิ่มเนาะ มันก็ต้องกินหลายๆ แม่นบ่ หัวนมมันใหญ่เกิน ปากมันยังบังคับกินบ่ทันได้ได้ วัวตัวเมีย เอาไว้คอกนี่ล่ะ เพราะว่าลูกมันบ่ทันได้แข็งแรง เทิงหน้านี้มันเป็นหน้าฝน ชาวบ้านเพิ่นก็หว่านข้าวหว่านน้ำเบิดแล้ว แต่เกี่ยวหญ้ามาให้เก็บอยู่คอกกับฟาง กินหญ้าสดแล้วก็ฟาง ที่สำหรับให้อาหารสัตว์ก็คือฮางหญ้า ฮางเฟือง กันเด้ ออกมื้อฝนตกวันที่ 6 พฤษภา ก็เลยตั้งชื่อว่าอีน้ำฝน คุ้นคนพี่น้อง จ้า คลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้ล่ะ